สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมในรายการไก่แคทเกมครับวันนี้มาอยู่กับโหมดใหม่ครับผม RV ฮะ เป็นโหมด แนว auto chess ครับผม โอเคฮะ
แน่นอนเชส
นั่นแหละ โอเคมาเล่นเลยแล้วกันนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับผมคงไม่ต้องพูดมากคือทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วนะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาเล่นสายนะผม โอเค เราจะมาเล่นสาย Assassin Tank แล้วก็ Fighter ครับผม แทง2ครับ Fighter 2ครับ แล้วก็ carry 3นะครับผม น่าจะใช่ carry 3ตัวนะ ไม่3ตัวก็4ตัวเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะผม อันนี้ผมคิดเองนะไม่ได้อะไร ไม่ได้เอาของคนอื่นมานะ อันนี้ผมคิดของผมเอง คิดมั่วๆนั่นแหละ แต่ว่าพอใช้แล้วมันเล่นได้จริงนะ ก็เลยเอามาเล่นให้ดูกัน หรือว่าเพื่อนๆคิดว่าเล่นมันควรจะใส่อย่างนี้อย่างนี้เข้าไปก็ไม่เป็นไรครับ ก็ของผมไป ดูก่อนได้ครับผม ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามก็ได้ หรือถ้าคิดว่ามันดีก็ได้ครับผม โอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราหยิบแท้งมาก่อน โอเคฮะ ตอนนี้ผมมีแลมเบอร์กับ ชื่อแล้วลืมชื่อหมดแล้วเนี่ย โอเมก้ามา โห มา สู้กับคีฟครับ ถ้าออกมาดูดีนะผม แล้วมุมทางด้านซ้ายเห็นว่ามีบัตเตอร์ไฟตัวน้อยผมกระต่ายยืนโบกมือ อยู่ ง่อยๆครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ย โอ้ เอามาทำไมเนี่ยโอ้ เป็นมาสคอตน่ารักเฉยๆนะ เปลี่ยนจากตัวละครเท่ๆของเรากลายเป็นตัวละครง่อยๆที่ถือดาบแล้วก็ทำท่าหน้าตามุยๆครับผม โอเคแล้วได้ fighter มาอีกตัว ถือว่า
นี่นะครับทีมดี ฟาร์มสองแค่ที่สองแต่ก็เลือกก่อนมันแท้
โอ้โห สุดยอดเลย
เชี่ย
ถือว่าดูดีเลย
ด่าจะไม่ไหนแล้ว เยียลงมาขัน
ใส่ไปก่อนฮะอาวุธตีเร็วใส่ไป ให้อาดูอินไป ทีมอะไรเนี่ยโอ้ my god เป็นแสงนะผมเป็นแท้งไปตีไป ตีเอาเขาดาบหักด้วยวะ
ยังไง
โอ้ my goodness ผมน่าจะแพ้ว่ะ
คน
สู้ไม่น่าไหวแต่ carry ก็ไม่ออกเลยโอ้ my god เพิ่มเลือดอีกโอเคน็อกครับ แพ้ตาแรกตาสองไม่เห็นเป็นไรฮะเพราะเลือดผมก็
เฮ้ยยังมีแท็กมาให้เหรอ
เป็น94
ไว้
โอเคนะฮะ ก็โอเคฮายาเตะมา ก็ยังดูดีอยู่ ใส่เข้าไป เอาตัวแล้วออกเอาดูอินแล้วออก
โซโล่บอกไม่เป็นไรยิงมั่วๆชนะบ่อย โซโล่ยิงมั่วๆชนะบ่อย
โอเคมา ให้ฮายาเตะ
สงสารโซโล่
ขำอะไรสิ
สงสารโซโล่หลอกทีมมั่วๆชนะบ่อย
งั้นแหละ ฮะอะไรนะ ทีมโง่ๆชนะบ่อย
ทีมมั่วๆชนะบ่อยไอ้นี่สองฟาร์มสอง
ใช่เหรอ
ไม่ต้องสิบแล้วนะ
โอ้ my god นะโอ้โหแพ้อีกแล้ว
เลือกก่อนมันอีก ไอ้คนล่างมันก็ของมันกินไม่ ได้
my god แพ้โอเค แพ้ครับ ขำแล้วนะฮะ อ่อนจัด ถ้าครั้งที่สองเฮ้ยได้ยอนโอ้ย
เคสจับมือเปลี่ยนช่องอะไรเทปอะ
เรื่องของมึง เรื่องของมึง
ยายลงคลิปมาใหม่
เดี๋ยวนะคนดูก็ได้เยอะเลยนะ
จัดแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนของถอดของออกมา ใส่แค่ยอนเพราะยอนโหดกว่า ยอนนี่โหดกว่าฮายาเตะ มาตอนที่สี่ดูที่จะแพ้ แพ้มันก็เกินไปนะบางทีโอ้ยชนะแล้วครั้งนี้แหละ ไอ้ฝั่งเขามีแวนว่ะอยากได้แวนจริงเลย เฮ้ยแวนไม่ได้เลือดโอ้ยเกือบแล้วกู ตัวน้องกระต่ายเลเวล4ครับใช่ครับที่มันเลเวล4เพราะเราอัพให้มันกลายเป็น4ให้มันใส่ของได้นะ แล้วมันก็ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยนะ ยืนง่อยๆอยู่นั่นแหละ ต่อเป็นสคอตจริงๆแต่เอาอีกเขาต้องชมเขาทำมาดีครับทำให้มันดูน่ารักนะผม กดได้ไหม กดไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย โอเคตามที่สู้ขี้ป่าครับรอบที่5นะผม ไอ้ขี้ป่าตัวเราเห็นบ่อยครับผม แต่ดูไปดูมาผมก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกันนะ จะเป็นกบก็ไม่ใช่ตัวอะไรสักอย่างเนี่ย มันคือตัวอะไร ยอเรายิงแรงฮะยิงเข้าไปยิงเร็วฮะยิงเร็วยิงแรง
เจ็บ ผมไม่บัตรละ
เรียบร้อยโอเคได้ดาบสายฟ้าเนี่ยสุดยอดไปเลยใส่ให้ย้อนเข้าไป ดาบสายฟ้ากับดาบตีเร็วไม่ซ้อนทับกันไหมฮะ ไม่น่านะเกมนี้ไม่น่ามีของที่ซ้อนทับกันได้หรอกนะ อุปกรณ์ที่ใส่
ไม่รู้
อันนี้ผมหวังให้แท้งสองตัวผมออกตัวที่ผมต้องการนะก็คือ ซีเนียลครับผม ซีเนียลกับเคลสนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มา เราก็ต้องรอไปก่อน อัพเลยฮะเป็นเลเวล5เลเวล5ใส่ได้ตัว ใส่อาดูอินเข้าไป อาดูอินดีเหรอ ไม่เป็นไร ถอดของฮะถอดของ ใส่ดาวก็ใส่เข้าไป ใส่ไปไอ้เตะน่าจะแรงฮะน่าจะแรงไม่ใช่น้อยเลย เดี๋ยวๆนะโอเคใส่แบบนี้ รอบที่เท่าไหร่ที่7หรือเปล่า น่าจะที่7นะ ใช่ปะรอบที่6เหรอ PVP รอบที่6โอเค มาฝั่งเขามี4ตัวเองนะโอ้น้อยจังทำไมไม่อัพหน่อยล่ะเพ่ เน้นดาวเหรอครับ โอ้เลเวล2 2ตัว โอเคแล้วชนะอันดับที่1เหมือนว่าเขาจะ มีกี่ตัวไปแล้วเนี่ย6ตัวเลยเหรอรีบจัง ตอนนี้เงินเรามีอยู่31 บาทนะครับ เรายังสามารถใช้ตัวได้ทั้งเยอะมากมาเลยโอเคมันมาเพื่อให้เลือก เลือกตาคุณปู่มา กินยางกายแล้วก็ใส่ให้กับอาร์ทูอิท นี่แหละ ทีนี้เราก็รอครับเอ้าโหมาก็ โอเมก้าไป2ดาวครับโอเค เกวันนาร์ซื้อมา แลมเบอร์ซื้อมาก็ได้นะแต่ยังไม่ใช่แท้งที่เราต้องการเลย สลิมซื้อไอ้เนี่ยฟินิกซ์ซื้อมาก่อนก็ได้ ยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องอ่านเจอสาย fighter ใช่ไหม เอมิลี่2ดาวกับอาดูอิน2ดาวมา ไหวยังไงก็น่าจะไหวอะ carry เรายิงหนักหรือเปล่ายิงหนักยิงหนัก โอเคชนะอีกแล้ว
ถ้าอยากเล่นกับคุณจิ้มไว้จิ้มจิ้มไอดีไว้ ถ้าอยากเล่นกับจิ้มไว้จิ้มไอดีไว้
มาต่อ รอบที่8โอ้มาแล้วสีเนี่ยฮะโดยเราต้องการ เราก็เอาแลมเบอร์ออกฮะถ้าแลมเบอร์ยังไงก็ไม่มีดาวอยู่แล้วด้วย อยู่ไปก็ไล่ค่าออกไป โอเค แบบนี้ดีกว่าออกมา แล้วเราก็สุ่มรัวๆโอ้หมึกมาพอดีเลยมา ผมอนุญาตขายไอ้นั่นทิ้งไป โอเคแท้งเรามาครบนะครับแต่ว่า carry เรายังมาไม่ครบเลย fighter เราก็ขายอีกตัวเป็น โลกนะโลกเป็นทั้ง fighter แล้วก็ carry ในตัวก็เลยมีประโยชน์ค่อนข้างที่มีประโยชน์สูงเลย โอเคชนะอีกแล้ว มา ต่อเรื่อยๆต่อยาวๆครับรอบที่8ชนะไปแล้วตามสบาย แบบไม่หนักเลยมากเสียงเก็บทองไว้ได้เยอะนะฮะ โหอันดับที่2ทองโห85เลยเหรอเยอะจังวะ ไวโอมาซื้อดีไปนี่ แต่ไม่มีแวนอะไม่จับคู่กันลาก่อย ซื้อมาก่อน ไม่ มาแล้ว ย้อนของดาว ย้ายของไม่ทันย้ายที่ไม่ทันอีก โอเคไม่เป็นไร เฮ้ย เจอกันอันดับที่2ฮะโหมันเขาไม่เน้นอะไรเลยอ่ะ โหอันดับ2มันรอดไปได้ไงวะเนี่ย อ๋อมันเก็บตังค์นี่ว่าสายเก็บนี่ว่าเนี่ยตายโหงไปสายเก็บเหรอ โอเคต่อ โอเค เอ้าอยู่อันดับ1แล้วเหรอ อ๋อ ขึ้นเร็วมาก สู้กับคีปป่า คีปป่าแล้วโอเคคีปป่ามา เอาย้อนเลย ไม่ต้องส่งอะไรนะการนี้เก็บตังค์ไว้เก็บตังค์ไว้ตังค์มี50แล้วเก็บไปก่อน เอาเฮ้ยเฮ้ยมันแลกเฮ้ย โอเค ตอนนี้เราจะปั้นให้ฮายาเตะมันเป็น3ดาวแต่มันก็เป็นไม่ได้รอก่อน คนนี้มันคีป่ากิ้งก่าครับกิ้งก่าตัวสีชมพูสีแดงเนี่ยสีแดงสีชมพูเนี่ย แทงเราสองตัวยังเป็น1ดาวอยู่เลยยังไม่มีดาวเลย สร้อยเวทเหรอใส่5ดีได้ใส่ไป โอเค รอบที่11มีนาคลอสด้วยแต่ผมไม่ได้เล่นสายแซสซิน
ชิบหายแล้วนะ
มาแล้วทีนี้ผมเป็น2ดาว โลกมาแล้วในสุด ผมก็จะวางแบบนี้ โอเค ก็จะเป็นทั้ง fighter แล้วก็ carry นะ สุ่มไปอีกรอบสิ อีกรอบสิยอนมา2ตัวเลย เก็บละ ตัวนี้ยอนเรายิงแรงสุดน่าจะเป็นตัวแบกมันจะมีบอกครับตัวไหนตัวแบกน่าจะเป็นยอนอยู่แล้ว อันดับที่2หุ้ย3ดาวทั้งทีมเลยเหรอ เฮ้ยเอามาจากไหนอะ โอ้โห โอ้โหผมไม่ได้ดูโอ้โหตบผมแล้ว 3ดาวทั้งทีม3ดาวมี4ตัว โอ้โห คุณต้องดวงแค่ไหน มี4ตัวครับมี3ดาวโอ้ my god
ชนะป่ะ
ผมว่าคงต้องออกเกาะสะท้อนฮะ ใส่ให้บักซีเนียล เดี๋ยวผมจะเอาของทุกอย่างใส่ให้ซีเนียลดีไหม นี่ผมจะใส่ซีเนียลนะฮะ
ติดเพราะเจะบุหลา
โอเคขายทิ้ง นี่ด้วย โอเค แล้วก็ซื้อไฮยาเตะมา2ตัวเราต้องปั้นไฮยาเตะครับไม่งั้นเราจะแพ้ได้นะ เขามี3ดาว2ตัวบาง3ดาว4ตัวบางทีเขาก็เกินไปนะถ้าดวงมาขนาดนี้คุณเอาชนะไปเลยเถอะ <laughs> เป็นชนะไปเลยครับไม่ใครเล่นกับคุณหรอกครับ
อันนี้ก็ไม่ต้องตัดต่อหรอกยาวจัด
ไม่ตัดต่ออยู่แล้ว เกมนี้ไม่จำเป็นต้องตัดต่ออยู่แล้วผมเลยไม่ตัดอะไรมากมาย เรียบร้อยผมชนะได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ ไม่ว่ากัน
โอ้ my god ผมคงเอาใส่แครี่ไป4ตัวนั่นแหละอย่างที่ผมคาดไว้ แล้วก็รีรัวๆยอนมาว่ะ เคสมา เคสนี่อึดมากผมบอกแค่นี้แหละ
ใช่ ใช่จะโอ้สาจะ ใช้จบแล้ว ไปถึงหรอ มาผ่าน เนี่ย
<laughs> มายังไหวอยู่
มาหาไอ้นี้ใครกันหรอ
เพราะเคสผมเป็น2ดาวแล้วผมรู้สึกว่าผมเริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแบบมากๆแล้ว เริ่มมีกำลังใจที่จะสู้กับไอ้ คนนั้น ได้อยู่พอบ้างแล้ว ผมมี6ตัวเองเขามีกี่ตัวแล้วน่ะ เฮ้ยโปรปะเนี่ย
เออ
5ตัวแล้วนะคุณ
ต้องเหมือนพอ
มี
เขาเก็บ
3ดาว5ตัวแล้วนะคุณ
เก็บเงิน
นกเป็นนกไหนบ้างที่เป็นสองตัวต้องได้ดาวเลย
โอเค
เอ้ยน่าจะดีเลย
มันเก็บเงินมา80ไม่ใจไงเนี่ย
โอ้โห
มาฮะ
คุณนี่ทำให้เกิดปาฏิหาริย์นะรู้ป่ะ
เดี๋ยวจะละไม่ถึงทางที่พ่อบอก เดี๋ยวจะละ
คำเดียวนะถ้ามาขนาดนี้คุณชนะเลยเถอะครับ
มาฮะ
โอเคล็อกไว้ก่อนมา ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกผมเนี่ยเก่งอยู่นะทำเล่นไป อยู่ดักต่อได้ก็ถือว่าดวงดีมากแค่ไหนแล้วที่อยู่ตรงนี้ได้ แต่ว่าผมว่าน่าจะไหววะมั้งนะ โอ้โหมันอะไรวะนั่นนะ โอ้มันสง่าแค่ได้ สุดยอดอ่ะ
ก็คนดูกูบักแล้วอ่ะ
ทำไม
ดูตรงนี้มันกี่ชั่วโมงดูคนดูเลย
ไม่เห็นมีเลย
ไม่บัก80
เอ้าผมกดดีทำไมเนี่ย มา
แป๊บนึงเรากดไลค์ให้ตัวเอง
ไม่บักเหรอ
อุ้ยผมมี3ดาว2ตัวมาดิครับคุณ
คนดูบักอยู่ตรงนั้น1 ชั่วโมงเลย
อันนี้ผมไม่กลัวอะไรแล้ว มาเถอะผมให้หมดแหละ ให้หมดทีมเลยผม <laughs> โอ้ยน่าจะไหวมั้ง คาดว่าอย่างนั้นนะ เกาะสะท้อนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเกาะสะท้อนที่ใส่ให้ ดูอินดีกว่าเอาดู3ดาวแล้วนะ โอเคแล้วนี่ก็เป็นสายของผมนะครับผม fighter 4นะผมแท้ง2 fighter 2นะผมแล้วก็ธาตุแสงนะ โอ้แล้วโลกมาพอดีแบบนี้มันอะไรกัน มาช่าง ดวงดีเสียเหลือเกิน วันนี้จะมาสู้คนที่มี3ดาวขนาดนั้นไหวหรือเปล่าเราต้องมาดูกันฮะ แต่จริงๆแล้วถ้ามีขนาดนั้นมันก็มากไป โอ้แล้วเทลก็เป็น2ดาวอีกแล้วโอเคตอนนี้ผมมีดาวทุกตัวแล้วฮะ ที่เหลือผมก็ปั้นก่อน ปั้นให้เป็น3ดาวปั้นยอนนี่แหละเหลือยอนไว้นั่นแหละมาผมว่าผมไหววะ ผมว่ามันต้องไหวแล้วคุณ มาทีนี้เอาไว้ข้างหลังหน่อย เจอกับไข่ฟนี่ โอ้ยตายเร็วมาก แน่นอนครับเพราะว่าไฮยาเตะยิงอย่างแรงแล้วโอ้เขาตายทีเดียวเลย แน่นอนครับ damage มันรุนแรงเกินไป ไม่3ดาวเยอะขนาดนี้คุณชนะไปเถอะครับ มี3ดาว5ตัวผมมี3ดาว2ตัว แต่ว่า ผมมี7ตัวอยู่เน้นจำนวนซะเลย น่าจะไหวถ้าเน้นจำนวนยังไงก็ไหวหรือเปล่าไม่รู้ ดาบสายฟ้าเอามาเพิ่ม เอามาใส่ให้กับเทลกันครับเอ้ยเดี๋ยวใส่ให้กับเทลไม่ work ต้องย้อน
อ๋อมันจะไฟฟ้าหมดแล้ว
โอเค แต่นี่สายผมมันครบแล้วแต่ว่ามันใส่ได้ทั้งหมด7ตัวแล้วก็ไปหาเพิ่มมาได้ครับผมไม่รู้จะเพิ่มแล้วตอนนี้ สมองผมตันไปหมดแล้วครับ ก็ รีหายนั่นนะครับ พวก carry ฮะ carry เพิ่มอีก2ตัวมันจะได้ครบฮะ เนี่ยไงมาละ ผมเจออันดับ3เนาะ มาดูกันว่าไหวไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยชนะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากจะเจออันดับ1เลยหุ้ย6ตัวนะ6ตัวนะครับ ว้าว
เก่งนะ
ว้าว6ตัวนะ6ตัวที่เป็น3ดาวนะว้าว โอ้ยจะโอ้ยผมเพิ่งเคยเจอนะเนี่ยแบบเนี้ยไม่มันเกินไปปะวะโปปะเนี่ย เฮ้ย
เกมอาโปได้แต่วะ โอมาวันเดียวใครจะทำโปวะ
สุดยอดเลยอ่ะ ถ้าคุณมาขนาดนี้คุณก็ชนะเลยครับ เกินไปโป้ โอเคครับเราได้ carry ตามที่ต้องการแล้วแล้วเราจะไหวไหมเนี่ย รีหารีหา รีหาโอเค โอเคที่เหลือเราก็ต้องใส่ อู้ ยมึงเอ้ยจะเอาอะไรไปสู้ อุ้ย เฮ้ยรู้ว่าไหว เฮ้ยต้องดูกัน เฮ้ยวาร์ปจีเนียลเพิ่มเลือดสวย สวยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า อ้าว เตือนตบ3ดาวชนะว่ะทุกคน เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยผมได้อยู่นะ เอาว่ะเฮ้ยคือหน้าขำว่ะ มันชนะได้ยังไงเนี่ย
โป
โอ้ my god มาแครี่
คนดูกูบักแน่เลยว่ะ
อีก 2ตัวนะ
ฮะ
ร้อนไปแล้ว
มันดู80แล้วจะ80ตัวเนี้ย
เฮ้ยผมทำได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่กูไลฟ์กี่นะกูไม่ตัวเอง
มันก็เกินไป
เฮ้ยทำไมมัน
เฮ้ย
ขนาดนี้วะ
เฮ้ยเขา
คอมเมนต์สิผมได้ตัวใหม่เหมือนพี่เลย4ตัว10แล้วมีคนอื่นมาคอมเมนต์ด้วย ตาเอ็กโคนคอมเมนต์ด้วย
เฮ้ยผมทำได้ไงวะ เยสเคเหลือตัวเดียว ย้อนมาเฮ้อะมันจะเล่นตัวไปไหนเนี่ยฮะ มาแล้วขายตัวอะไรดี ขายเคสเอาไปก่อนเคสเป็น4เรียบร้อย
ไม่คอมเมนต์รัว
ตอนนี้ผมก็จะเปลี่ยนของนะของ
นี่โปรคนดูกูบักเลยไม่ถึงชั่วโมงเลยถ้าผ่านไปไม่ถึงชั่วโมงมาดูเลย
ด้วย
เฮ้ยผมทำได้ไงวะเฮ้ยไม่สิผมต้องถามว่าเขาทำได้ไงเนี่ย
อะไรวะทีมชนะ
3 ดาว 6 ตัวเนี่ย
หนึ่งชนะ
ชนะเฉย
ใช่ตัวอะไรกัน
ไม่เป็นไรเพราะว่าเขายังมีเลือดอยู่เขายังพลิกแพลงได้ตลอด
แล้วจบคิวเลย
ใกล้แล้ว
อ๋อชนะแล้ว
มาผมไม่ยอมหรอกครับ เดี๋ยวของมันทับกันปะวะ ไม่ทับ
เอลกูมีสีเขียวด้วยอะฟิล์มคืออะไรวะ
แล้วย้อนผมขนาดนี้แล้วคุณคิดว่าผมจะแพ้ไหมครับ มาเลย ผมนี่ให้หมดเลยอ่ะตอนเนี้ย มาเลยครับโอ้โหเดี๋ยวนิดเดียวอัพไม่ได้
เล่นได้สองตาแล้วคือมันไม่จบเลย
รอบที่21ครับ เลือดไออันดับ2อยู่ที่79เขามี3ดาวต้องโอ้โห6ตัว ผมมี3ตัว3ดาว แต่ผมสู้ได้ยังไงก็ไม่รู้นี่ไง เฮ้ยมันน่าแปลกนะเรื่องสู้ได้นะเฮ้ย ผมชนะว่ะ เฮ้ยเขาสู้ผมไม่ได้ว่ะ โอ้โหโอเค เขาสู้ไม่ได้นะ อะไรกันนี่ นี่มันโคตรดวง มา โล่น้ำแข็งมาก็ได้มา สีเหลืองก็ได้หินสีเหลืองมา ผมเจ้านี้พอดี ใส่ให้ซีเนี่ย โคตรทีมาอีกแล้ว โอเค ใส่แวนลงไปไม่ work มั้ง ฟินิกคุ้มกว่านั่นนะว่าแล้ว รี ซื้อมา โอเคผมว่าผมชนะแล้วล่ะ carry 5แล้ว ผมชนะแล้วเอาอย่างนี้น่าจะใช่นะ
แข่งเลยกินด้วย
เขามี3ดาวเยอะจังเอามาจากไหนเยอะแยะ แบ่งกันบ้างก็ได้บางทีโอ้โห ล่วงครับอย่างนี้ล่วง เดี๋ยว1-1แล้วฮะ มันเป็นแมตช์สุดท้าย รีไป โอเค เขามี3ดาว7ตัวแล้วนะ ผมมี3ดาว3ตัว มางัดกัน ดูสิใครจะชนะ
เอา
นี่น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายถ้าผมชนะเขานะฮะ
ถึงไม่แพ้เช็ดหนักเลย
ยังไงก็น่าจะไหวนะในความคิดผมอะ ให้มันเป็นสักแมตช์สุดท้ายซะ เอาคิวเดอร์จากไหน เสียใจด้วยคุณย้อนผมยิงแรงเฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้ว ได้อยู่ ผมก็ตีใจไปแล้วมา โอ้เลือดเหลือ20เหมือนเขาจะไม่ยอมแพ้จริงๆซะด้วยเสียแม่ แย่จังเลย ใครลบไปซื้อเทลมา แวนเหรอ ขายนี่ไปเอาแวนอ่ะ แต่แวนไป3 ดาวแล้วได้ยัดแวนเข้าไปแทนนะ เข้าไปแทนฟินิก ฟินิกตายโหงเดียว โอ้ my god เพื่อนๆเรียบร้อย ชนะเพราะยอนแล้วฮะเนี่ยยอนแบกจริงๆ สู้มังกรครับรอบที่25
ที่เรื่องที่โทรซิเวอร์ อาจจะแพ้แล้วก็ให้ก็ได้เดินผ่าน
อะไร
น่าจะพูดกับมัน
แวน โอ้โหแวนจ๋าไม่คิดจะมาเลยแล้วลูก ทำไมมาผมจะตายแล้วนะคุณ คุณแวนเฮ้ย โอเคแวนไม่ออกยอม
รหัสนี้
แต่หัดทำไมกูลืม
มังกรมังกรมังกร
อ่ะ
เอ้ยมันห้าวจริงๆตายไป
เออ
รหัสอะไร
ใส่ให้ใครละเนี่ย
ไม่รู้ที่หลังตอนนั้นแหละ
ไม่ใส่เธอสมัคร
ใส่ให้ใครดีละเนี่ย โอ้ไม่มีเวทเลยแวนแวนเวท ไม่ได้ไม่ได้ มันทับมันซ้อนกันไม่ดี ต้องแบบนี้ฮะโอ้มา แวน แวนมาเหอะมาสิครับมาแล้วเอาไม่พอนี่หว่าลืมดู ว่าผมต้องใส่แวนเข้าไปแล้วล่ะ เอาแวนไม่ได้เป็นเวทเหรอไม่ได้งั้นนะ
นี่ เอา
เหมือนเดิมฮะ
ใหม่ของพูดเลย
แมตช์สุดท้ายนะถ้าผมชนะคงดี
รหัสแม่งเอารหัสเดิมนะ
โอ้ โอ้กี่ตัวแล้วเนี่ย
AI อะ
มึงจำไม่ได้นะ
โอเคเขามี 3 ดาว
แยกเอาต่อ
7 ตัว
ได้ป่ะ
เยอะมากนะฮะ
เอ้ย ZA ดีกว่า
อ่ะ ZA มา
เยอะมากโอ้ my god โอ้ my god ขอบคุณแท้งฮะที่ยืนให้นะผม
อืม
ขอบใจมากแค่นี้ก็เกินพอแล้วฮะ โอเค
ใส่ดิ
win
ใส่อะไรก็ได้ใส่เลย
โอเคครับ อันดับที่1นะครับผมชนะเรียบร้อยครับ
ไม่เอาไม่ใช่มึง
ชนะ3ดาว 6 ตัวนะผมโอเค
ใส่อะไรก็ได้มึงไปเลย แต่มึงมัวไปเลยเนี่ย
ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะผม คลิปนี้เจอกันครับ บ๊ายบาย